ราชทานพระราชวโรกาส เบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งว่าที่ร้อยตรีหญิงแสงดาวศรีจันทร์ว่าที่ร้อยตรีจักริดบุญยิ่ง ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวเข็มจิราวิทยารัตน์นางสาววิไลพรบุญมีว่าที่ร้อยตรีหญิงวานีรัตน์กิ่งซ้อนนางสาวชลาแก่นแก้วนางสาววรังคณาพรมโต ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตนางสาวกนกวรรณปันทุเรียนกุลนางสาวกนกอรพุญญฤทธิ์นางสาวกมลชนกเลือดทหารนางสาวกมลนาถเกตทองนางสาวกมลวันกลิ่นเอี่ยมนางสาวกนิกาแซ่ลิ้มนายกฤษณะแก้วมณีนางสาววัจนาจันอินนางสาววัจนาสุจริตนางสาววัจนาเอี้ยวแซว่าที่ร้อยตรีหญิงกิตวิทย์ชัยกิจนายกิติศักดิ์นิราลักษณ์นางสาวกุลวดีสังทองจ่าอากาศเอกเกิดเกียรติตะวันแจ้งนายเกรียงไกรบุภาพ่วงนายเกษมสารเอกสิทธิ์บัญชานางสาวนิสาสุภาผลนางสาวจันยารอดศรีสมุทรนายเจเรสวงกาบแก้วนางสาวจันจิราสอนโตนางสาวจันจิราอัมพวันนายจรุพงษ์มีศรีนายจิตรกรสะอาดนางสาวจิลาวังอรุณนายจิรพงษ์สอนรุ่งนายจิรพัฒน์ศรีตฤทัยนางสาวจุฬารัตน์จันจ่องนางสาวจุไรวรรณศรีภูธรนางสาวจุไรวรรณคงพิรุณนางสาวจุฬารัตน์ดาแก้วนายชัยวุฒิปิ่นทองนางสาวชลดาบุญชูนางสาวชลิตาสัจวรรณสิบตำรวจโทชนรงค์คงห้วยรอบนายชำนาญศรีนารางนางสาวชุติมาจงบุญพันธ์นางสาวชุติมาดำเลิศนางสาวชุติมาเพียรจันทร์นางสาวโชติตาเจริญโพนายณรงค์หอมอิ่มนายณรงค์ศักดิ์อยู่เล่นางสาวณัฐวรรณทองอ่อนนายณัชยาชมพูนุชว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์เสือทองนางสาวณัฐวรรณขุนเนนนายดำรงรักกัดผู้นายจินภพแก้วศรีนายทวีวัฒน์รัตนาจารย์นายทยุทธปั้นนาคนายธงชัยจุนมุสิกนายธนพัฒน์เกิดสวัสดิ์นายธนพัฒน์พงษ์สมบัตินายธนรักษ์เพชรประดิษฐ์นางธนวรรณเกิดนิยมนางธนวรรณเกิดนิยมนายทยุศรีพิมพ์เมืองนายธีรพงษ์จันประทัดนางสาวนงนุชนาคพินนายนพดลป้อมเพชรนางสาวนิสราเนตรทองนายนเรนถาวรชาตินางสาวนวลฉ่ำผลนายนวพลจบศรีนางสาวณัฐฐาคงทรัพย์นางสาวณัฐฐาคงทรัพย์นางสาวณัฐพัฒน์พึ่งน้อยนางสาวนันทิยาอินขำนางสาวณัฐชาทัพสุวรรณนางสาวน้ำพึ่งนาคผ่องนางสาวนิดาสุกาวาสนายนิติรุมกาศนางสาวนิสากรจันทรนางสาวจุลินเงินบำรุงนางสาวเนตรภายศนันท์ว่าที่ตรีหญิงบงกฎข้องดีนายวิทยวัฒน์วงศ์เสือนุ่มนางสาวเบญจรัตน์ประจันนายปนุษอิสระบัณฑิตกุลว่าที่ร้อยตรีประพันธ์ปางทับทิมว่าที่ร้อยตรีประสูติตานยิ้มนางสาวปิยพัฒน์คงคังนางสาวปวีณาฤทธิเดชนางสาวปัทมากมุตชาตินางสาวปัทมาธนงนายประจิตเอี่ยมรัศมีนายประจิตเอี่ยมรัศมีนางสาวปิยนาถทองเปี่ยมนางสาวปิยนุชทวมเทศนางสาวปิยนุชวรศรีนางสาวปิยรัตน์ลุยทองนายพงษ์พัฒน์แจงธนงนายพงษ์พัฒน์ปันเมนนายพงษ์พัฒน์ภูมิมานางสาวพัฒนาฝ่ายแสงนางสาวพนิดาน้ำชุ่มนางสาวพรเพ็ญพิลึกนางสาวพนภาร่านแผ่วนายพุทธิพงษ์ทวีทานายพุทธิพงษ์ทวีทานายพัฒนาศิราเงินนางสาวพิชุดารื่นอารีนายพิพัฒน์ภูเกตนางสาวพิมพรวงจันทร์นางสาวพุทธิพงษ์คุ้มคูณนางสาวพิชรัตน์เอี่ยมสะอาดดาบตำรวจไพโรจน์ปานทรัพย์นายดาบตำรวจไพโรจน์ปานทรัพย์นายไพวันบุญเทศนางสาวพัทรวดีมารยาทอ่อนนางสาวพัชรานันท์สารนันท์นายพรุนนท์ต่วนชเอมนายพนุพงษ์มัที นางสาวพิมลพันธ์มั่นทรัพย์ นายภูดลนภานบุญ นายมนศักดิ์ตั้งประเสริฐ นางสาวพัฒนาศรีวัน นางมรตีพรเรืองมณีกิจ นางสาวมินตาเปลี่ยนแก้ว นางสาวมินตาเปลี่ยนแก้ว นายยุทธนาทุมสเกต นายยุทธศักดิ์สงประชา นายรณชัยนกไทย นางสาวรัชนีทิมชน นางรัชนีกรแก้วเชิงค้า นางสาววิชราเจียเรืองสาคร นายวัฒนยูแก้วเรือง นางสาววนิสาเชื้อเล็ก นางสาววนิสานาคมา นางสาวรัญญาปาทาน ว่าที่ติหญิงวรารักษ์คองเกี้ยง นายวันชัยหวานผล ว่าที่ติวลเผด็จการเรียน นางสาววลีปุณถม นางวรุณีตะเภาทอง นายวิเชษฐ์หลำพึ่ง นายวินัยไคล้แสง นายวินัยไคล้แสง นางสาววิภาพรยามา นางสาววิลาวันจันทสอน นายวิษณุมาเมือง นายวิรพัฒน์ทองกวย นายวรยุทธ์อุทัยสมบูรณ์ นายวรยุทธ์อินทรวิเชียร นางสรยาสรรำ นายสรยุทธ์อินทฉัตร นางสาวศิลภาสอนนำ นางสาวปรีพรกุณาพันธ์ นางศิรรัตน์แก้วรัตน์ นางสาวสุพนันท์พรหมพยัคฆ์ นางสาวสกาวสุขแจ่ม นายสมชายกรณี นายสมชายกรณี นายสมยศแก้วคง นางสาวสมฤทัยพรหมจันทร์ นายสมศักดิ์คองวะ นายสราวุธกรรมราช นายสาภูมิอาจพึ่ง นายสัญญากรีสง่า นายสาธิตกับทูนายสามารถอินทรเกษตร นางสาวสายพินสีเทา นางสาวสายสนมพร้อมไทยสงฆ์ นายสมสกุลกาญจนะ นายสุขสันต์กบกลิ่น นายสุชาติสอนภู นายสุธิพัฒน์ชัยพิเดช นายสุธิวัฒน์ทองแพร นางสาวสุนารีเทศนา นางสาวสุริสาพิมพ์ชนะ นางสาวสุพรรณษาชื่นชาติ นางสาวพัตราบากอง นางสาวพัตราสาวทอง นางสาวสุภาพรบัวหอม นางสาวสุภาพรบุญล้อม นางสาวสุมิตราระงับจิต นายสุรเกียรติอินพร นายสุรเกียรติอินพร นายสุรพลเนตรแก้ว นายสุรศักดิ์จันทัศน์ นายสุรัตน์เจียนศิริจันยา นายสุรินทร์เกิดเมฆ นางสาวสุริพรอยู่เย็น นางสาวสุริรัตน์อินทพันธ์ ว่าที่ยติหญิงสุวรรณาจันทอง นางสาวนีประยุนพันธ์ นางสาวภาฟักตระกูล นางสาวแสงทองแย้มโพ นายหลักชัยวจีสัจจะ นางสาวหัตยาวุฒิคุณสมบัติ นายอภิชาติขุนพิลึก นายอมรเทพคนทา นางสาวอ้อยทิพย์พันธ์สิงห์ นางสาวอัญชลีแซ่ลิ้ม ว่าที่ร้อยตรีหญิงอัญชลีทองเพชรนิน นางสาวอมพรสุวรรณพยัคฆ์ นางสาวอัญชลีเกิดศรี นายอาทิตย์แก้วช้าง นายอาทิตย์พุกอ่อน นางสาวพัชราทองเพิ่ม นางสาวอริรัตน์พรบัญชาตระกูล นายอิสราอยู่สนิท นางสาวอิสราพรแสงนวล นายเอกพลมุกจันทร์ สิบเอกเอกรัตน์คุณา นางสาวเอื้อการพึ่งชัย
ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกฤษกนิษฐ์เชื้อวงศ์ นายธีรพลเจริญศิลป์ นางสาวสวินามรอสีนางสาวอริยาสะอาปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวลดาศรีกำแหง นางสาวจันทินาอบรมทรัพย์ นางสาวนยาอรุณบุตร นางสาว